นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงการที่รัฐบาลเดินหน้าโครงการคนละครึ่งในเฟส 2 เพิ่มสิทธิ์ให้กับผู้ใช้ชาวไทย 5 ล้านคน ขยายวงเงินเพิ่มสำหรับผู้ใช้เดิมอีก 500 บาท และขยายเวลาใช้ถึงเดือนมีนาคม 2564 ในช่วงที่ผ่านมายังพบว่ามีหลายกลุ่มที่ยังดำเนินการไม่ถูกต้องพยายามแสวงหาผลประโยชน์ ซึ่งกระทรวงการคลังได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินคดีกับคนเหล่านี้แล้วโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเตือนด้วยว่าให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวเพราะเป็นเรื่องที่รัฐบาลได้รับการร้องเรียนมาเป็นจำนวนมากและถือเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่มีเจตนาดีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานนำสาธุชนทำบุญในวันอาทิตย์ตักบาตรถวายดอกบัวโดยมีจ่าสิบเอกเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและประธานสภาเทศบาลนครอุบลราชธานีนางพิมนภัสพัฒน์ก่อพงสุขผู้อำนวยการส่วนบริหารงานการคลังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชามุทิตาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและเพื่อความเป็นสิริมงคลณลานเทียนเฉลิมพระเกียรติทุ่งศรีเมืองฝ่ายทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนเปิดบริการงานบัตรประจำตัวประชาชนฝ่ายทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนเปิดให้บริการงานบัตรประจำตัวประชาชนในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการก่อนวันเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2563 เริ่มเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เพื่อเป็นการให้บริการประชาชนที่มีความจำเป็นต้องมีบัตรใช้เป็นหลักฐานแสดงตนในการขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นี้เทศบาลตำบลกุดข้าวปุ้นนำโดยนายผลิตสวัสดิ์ขุนปัญญาปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนางพริกไทยสิริพงษ์รองปลัดเทศบาลนายประวิตรศรีวรมหัวหน้าสำนักปลัดนางชลิดาประทีปทองผอ.กองคลังนางสาวพิมวลีป้องภัยผอ.กองการศึกษานำทีมพนักงานร่วมเดินพาเหรดร่วมกับอบต. 5 แห่งในนามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการแข่งขันกีฬาหน่วยงานสัมพันธ์จตุรมิตรเกมจาก3แยกทางไปประทุมราชวงศาสนามกีฬาที่ว่าการอำเภอกุดข้าวปุ้น เปิดขายบัตรงานฤดูเทศกาลบอกรักเขมราษฎร์ธานี 2564 ในวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม 2563 ณ ลานดอกจานเทศบาลตำบลเขมราช พบกับการแสดงแสงสีเสียงดารานักร้องจากมหาวิทยาลัยรังสิต บัตรราคา 2,500 บาท VIP 3,000 บาท โต๊ะละ 6 ท่าน ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 0933398999 บุฟเฟ่อาหารจีน 3 มณฑลส่งท้ายปี 2563 ราคาประหยัดคุ้มๆสำหรับหน่วยงานห้างร้านบริษัท หรือบุคคลทั่วไปที่สนใจร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมกัน เริ่มวันที่ 24 ถึง 27 ธันวาคมนี้เพียง 4 วันวันละ 1 รอบเท่านั้น เริ่มเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีท่านละ 298 บาท ที่สุดของอาหารอร่อยต้องที่โรงแรมทอแสงเฮอริเทจอุบลราชธานีเท่านั้น รายการอาหารบุฟเฟ่ที่ขาดไม่ได้ตามคำเรียกร้องคือ เป็ดปักกิ่งและอีกกว่า 20 รายการ สำรองที่นั่งและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 045 245 531-9 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์การจัดการประชุมระดับประเทศที่จังหวัดอุบลราชธานี สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย การประชุมสัมมนาวิชาการเรื่องการจัดการศึกษามัธยมศึกษา เพื่อรับมือกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของเยาวชน และประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2562 ครั้งที่ 49 ระหว่างวันที่ 15-18 ธันวาคม 2563 ณ โรงแรมซูนิแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลแสนสุขขอเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ร่วมกิจกรรมเนื่องในโครงการทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปี 2564 ในวันพุธที่ 30 ธันวาคม 2563 ณ บริเวณหน้าที่สำนักงานเทศบาลตำบลแสนสุขเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินโครงการชีววิถีเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับประเทศประจำปี 2563 จำนวน 14 ท่าน โดยมีว่าที่ร้อยตรีนิพนธ์ผู้พรับผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรเป็นประธานคณะกรรมการประเมิน ซึ่งได้ตรวจประเมินประเภทราษฎรตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของนางอรุณรัตน์จำปาเทพหรือหมอลำธรรมเกษตรอรุณีภูลสว่างที่จัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้สวนเกษตรผสมผสานโครงการชีววิถีกฟผ.ที่มีการเพาะปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์วัวไก่พื้นเมืองเป็ดไข่การประมงปลาดุกบ่อปลานิล การทำธนาคารจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ EM การใช้ในการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ ปุ๋ยน้ำ ฮอร์โมน สารไล่แมลงต่างๆ สำหรับปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล ยางพารา นาบัว ตลอดจนนำไปใช้บำบัดรักษาสิ่งแวดล้อม ลดละเลิกการใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมี เป็นผลสำเร็จรูปธรรม ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมที่ 1 ฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้นการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมสุขภาพพึ่งตน พัฒนา3ขุมกำลัง พลังกาย พลังใจ พลังปัญญา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคีพัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่โดยคณะวิทยากรสพช.อุบลราชธานี และวิทยากรเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติถอดบทเรียน จิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคีพัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ณพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล